ตอนนี้ยังไม่ต้องไปต้องไปไปหวังเงินนี่เนี่ยเงินโบนัสอะไรแต่ตอนนี้นายกเขาสั่งศึกษา
นี่ไง
ขึ้นเงินเดือน
ก็เลยทำให้แตกตื่นว่าเอ้ยเขาจะขึ้นเงินเดือนข้าราชการเหรอข้าราชการก็แบบ
อืม
อืม
ดีใจนะจะออกเสียงแย่อย่างเงี้ยแต่ว่าออกเสียงได้ไม่สุดเสียง
อืม
เขาออกถ้าไม่สุดเสียงเขาออกยังไง
แย่
yes
แย่
<laughs> yes ที่เป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
เออ
อ่าเพราะมันไม่สุดเสียงหรอกเพราะว่าอะไร คือเขามีมติครม.ในที่ประชุมนะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีการเร่งรัดขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแต่นายกท่านบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นไม่ได้บอกว่าจะให้เร่งรัด
ค่ะ อืม อืม
ให้ศึกษาก่อน
อืม
<laughs> ศึกษาว่าจะขึ้นเงินเดือนไหมลองไปทำมาซิว่าเป็นยังไงตามเอกสารสั่งนะคะให้ศึกษาความเป็นไปได้ในเรื่องที่จะดูการขึ้นเงินเดือนซึ่งกระทรวงแรงงานเนี่ยกำลังเขาเรียกว่าพิจารณาเรื่องค่าแรงขั้นต่ำอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
อืม
ก็คืออยากยกระดับก็ต้องดูทุกภาคส่วนนะตอนนี้ก็เลยให้ทำคณะศึกษาแล้วก็กลับมารายงาน
อืม
อีกทีตอนสิ้นเดือนว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่
อืม
อืม
อืมส่วนค่าแรงขั้นต่ำก็บอกว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลนะตอนหาเสียงนะคะ
นะ
ค่ะ
และตอนนี้ได้เป็นรัฐบาลแล้วตกลงว่าจะขึ้นหรือว่ายังไงกันบ้างเขาบอกว่าอาจจะต้องใช้หลักแบบว่าสอดคล้องกันแต่ว่าจำนวนเงินที่เป็นจะขึ้นเนี่ยนะคะก็จะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ของแต่ละอาชีพแต่ละสายงานด้วยนะคะส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็บอกไว้ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นสี่ร้อยบาทตามที่
อืม
อืม
ฝันไว้นะ
อ่า
ดูก่อนดู
อืม
เพราะเพราะเรื่องนี้ออกมาเอ่อก็เกิดความคิดเห็นสองฝ่ายนะครับ
ก่อน
ค่ะ
ด้านสมาคมครูนะครับราชการนะครับเห็นด้วยให้ขึ้นเงินเดือนข้าราชการเพราะไม่ได้ปรับขึ้นมานานเป็นสิบปีแล้วนะครับและจะช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้ข้าราชการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ ว้าว
อ่า
อืม
เออแต่ก็จะผ่อนของมากขึ้นนะคุณครูนะ
อ่า
<laughs> ใช
คุณครูชอบผ่อนของนะ
่
ใช
เออ่
เออนะครับแต่อยากให้คิดอย่างรอบคอบเหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ
ค่ะ
เพราะถ้าปรับเงินปรับเงินเดือนขึ้นไปเนี่ยประชาชนทั่วไปอาจจะเดือดร้อนเพราะว่าค่าใช้จ่ายอย่างอื่นมันก็จะปรับตามไป
อืม
อ่
อ่
ด้วย
า
า
ค่าหมูค่าเนื้อค่าไข่ค่า
หมูเห็ดเป็ดไก่
อืมอืม
ปลา
อ่า
เดี๋ยว
มันก็จะขึ้นตามไปด้วย
แล้วเรามาพูดเองก็อาจจะแบบเอ้ยคิดกันอยู่สามคนหรือเปล่าชาวเน็ตเขาคอมเมนต์เลยเขา
อืม ใช่
เขาว่าไงมั่ง
คอมเมนต์ว่าไงพี่โพส
ให้ราชการทำงานรวดเร็วว่องไวโปร่งใสหน่อยเถอะ
อืม
อืม
บางช่วงก็ช้าชิบจุดจุดจุด
อ่าชิป
อ่า
เออ
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วไปแล้วนะคะแล้วก็มี
ไม่อยู่แล้วอืมนะ
<laughs>
การขึ้นเงินเดือนฐานการคิดเปอร์เซ็นต์มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลข้าราชการบรรจุใหม่เงินเดือนน้อยฐานคิดก็น้อยแต่ภาระงานมักจะกองส่วนข้าราชการที่เงินเดือนสูงฐานสูงได้ขึ้นเยอะ
อ่
อืม
เออ
า
พอบอกว่าจะขึ้นเงินเดือนราคาสินค้าขึ้นดักหน้าไปแล้ว
อืม
อือหือ
ไข่ฟองละห้าบาทแล้ว
นั่นไง
มีประโยชน์อะไรนอกจากทำให้เงินเฟ้อให้ประชาชนกู้ดอกเบี้ยถูกๆไม่ดีกว่าหรือคะ
อืม
อืม
ดอกเบี้ยดอกเบี้ยเพนมากใครได้เห็นข่าวนั้นบ้างผ่อนบ้าน
เออ
สองหมื่นเก้าพัน หักต้นไปห้าบาท
เออ อืม
ที่เหลือเป็นดอกหมด
โอ้
เออ
ยขนลุก
โอ้โหแล้วกี่ปีมันจะหมด
ดอกเป็นดอกเป็นหมื่นเงิน
โอ้ยขนลุก
ใช่
ต้นแค่ห้าจุดห้าสิบอ่ะ
ห้าบาท
อื
อื ม
ห้าจุดห้าจุดห้าบาท
โอ
เออนั่นน่ะ
ผ่อนไป้สองหมื่นเก้าโดน
ตายละ
ถูก
เขาส่งจดหมายกลับมาเลยว่าหักต้น เอ่อ ห้าจุดห้า บาท
เมื่อไหร่มันจะหมด
แล้วก็ดอกสองหมื่นกับหมื่นสองหมื่นกว่าบาท
โอ้ดอกโหดมาก
เออ
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะหมด
อืม
เออ
นะเนี่ยแหละไปช่วยด้านนี้ดีกว่าอ่ะ
น่ะ
ค่ะ
แล้วคณะสำนักงบประมาณว่าไงเป็กกี้
เขาบอกว่าเบื้องต้นนะคะได้มีการปรึกษาหารือกับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนแล้วนะตอนนี้อยู่ในช่วงของการศึกษาแนวทางว่าเฮ้ยจะเพิ่มเงินเดือนได้ยังไงหรือต้องปรับปรับบัญชีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะเพิ่มหน่วยงานใดบ้างว่าเอ้ย
อืม
ใครสมควรได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนข้าราชการพลเรือนทหารคาดว่าสัปดาห์นี้จะเอาเรื่องเข้าหารือกันแล้วก็จะเสนอในที่ประชุมครม.ให้ทันภายในเดือนพฤศจิกายนตามคำสั่งของท่านนายกเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืม อ่า ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง